ครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนย่อมรู้กันดีนะครับ กับใบพัดสีฟ้านะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นั่นเองนะครับ หน้าตาของเขานะครับก็คือ Series สาม ปกตินะครับ แต่มันจะมีความพิเศษยังไงครับกับรุ่นนี้นะครับ ผมถึงได้นำมารีวิวนะครับ กับรหัสตัวถังตัวนี้นะครับ Series สาม สามสี่ศูนย์ ไอ นั่นเองนะครับ สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยมันจะแตกต่างจากซีรีส์สาม ปกติ สามสองศูนย์ ดี หรือ สามสามศูนย์ ไอ ยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รอบนอกของตัวรถนะครับ แน่นอนครับสิ่งที่เด่นเลยก็คือนี่ครับกระจังหน้าครับที่กระจังหน้าเนี่ยจะแตกต่างกับซีรีส์สามโดยรุ่นปกตินะครับ พร้อมชุดแต่งต่างๆนะครับ เป็นชุดแต่ง M Performance นะครับ เรียกว่าถ้าในรุ่น สามสอง ดี สามสามศูนย์ ไอ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ความพิเศษอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีพละกำลังสูงที่สุดในซีรีส์สามนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ คือ ในตระกูลของซีรีส์สามเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการนำเข้าในตระกูล M เข้ามานะครับ มีเพียง เอ็ม สอง เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะครับ แต่ เอ็ม สาม เนี่ยหายไปดังนั้นนะครับ ในส่วนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทยเนี่ยได้มีการจัดจำหน่ายซีรีส์สามรุ่นพิเศษตัวนี้ขึ้นมานะครับ และตัวนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้จึงมีความพิเศษมากๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นบล็อกเดียวที่ประจำการอยู่ใน แซด สี่ หรือว่า Supra จี อาร์ Sport นะครับ เรียกว่าเหมือนยกรถสปอร์ตหนึ่งคันนะครับ เข้ามาในรถบ้านๆ Sedan ปกตินะครับ อย่าไปได้ลองหรือว่าสะกิดเขานิดนึงนะครับ ตัวนี้แรงมากๆแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับความแตกต่างจากซีรีส์สามปกติมีอะไรบ้างนะครับ เรามาไล่กันดูทีละส่วนตั้งแต่กระจังหน้าของเขานะครับ ยังเป็นไตคู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเส้นต่างสายต่างๆเนี่ยเป็น kidney grille เนี่ยไม่ได้มีแล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นลวดลายสามมิติอีกแบบหนึ่งนะครับ พร้อมกับจุดโครเมียมของเขาเนี่ยก็เป็นโครเมียมรมดำนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างจุดหนึ่งนะครับ จุดแรกเลยนะครับ แล้วไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ laser light นะครับ ให้ความส่องสว่างถึง หกร้อย เมตรนะครับ มีความสว่างมากๆนะครับ พร้อมจุดช่องลมต่างๆนะครับ ก็คือเป็นช่องระบายเบรกด้านหน้านะครับ สิ่งที่อย่างที่บอกนะครับ คือถ้าเป็นโครเมียมปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะดูสวยงามและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนล้อของเขานะครับ เป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ พร้อมเบรก M และล้อ M เช่นเดียวกันนะครับ เบรกตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นเบรกสีฟ้านะครับ ชัดเจนสำหรับเป็นตัว M Performance นะครับ ด้านข้างๆก็อ่ะเห็นแล้วนะครับ สัญลักษณ์ M ต่างๆนะครับ พร้อมกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือเป็นโครเมียมรมดำเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความปลอดภัยคือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ข้างบนก็มีซันรูฟเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันการเปิดปิดรถแบบ keyless นะครับ ก็คือ keyless เนี่ยก็ ได้ทั้ง สี่ ประตูเช่นเดียวกันนะครับอ่ะถัดมาดูที่ด้านท้ายกันก่อนนะครับอ่ะ เบรกก็เป็นเบรก M ล้อ M เช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายนะครับกับสัญลักษณ์ของเขาเนี่ย ก็จะบ่งบอกนะครับ สามสี่ศูนย์ ไอ เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับด้านท้ายรถนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นท่อคู่นะครับ ท่อคู่ตัวเนี้ยปากคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมู แต่ถ้าเป็นตัว สามสองศูนย์ ดี เป็น part M ปกติเนี่ยก็จะเป็นข้อแค่กลมๆนะครับ และตัวนี้นะครับสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น X-Drive นะครับ X-Drive ตัวนี้ก็คือระบบขับเคลื่อนของเขานะครับ คันนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีการทำงานเรียกว่าแปรผันตามการขับขี่ หรือการเข้าโค้งเนี่ยมันจะมีการถ่ายน้ำหนักตลอดเวลานะครับ ว่าให้ส่งกำลังไปที่ล้อไหนมากน้อยไปกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องความปลอดภัยและเรื่องการออกตัวที่ดี และการเกาะถนนที่ดีมากๆนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แน่นอนครับกับภายในของเขาเนี่ย เรียกว่าแทบไม่แตกต่างจากตัวซีรีส์สามปกติเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะติแล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าเสียดายกับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเอ่ยมีแค่สัญลักษณ์ M แล้วตัวเบาะนั่งของเขาเนี่ยก็เหมือนตัวซีรีส์สามปกตินะครับ คือสิ่งที่ผมคาดหวังว่า จริงๆมันควรจะแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับ คืออย่างเช่นตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ย มันอาจจะเป็นเบาะ bucket seat หรือว่ามีการพิมพ์เพิ่มต่างๆนะครับ ว่าเป็น M เนี่ย หรือว่าตัวคอนโซลต่างๆเนี่ยคอนโซลตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ คือมันเป็นลายคล้ายๆเป็นสามมิติ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ย ถามว่ามันสวยไหมก็ก็ดูโอเคครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นลาย Kevlar เลย ผมว่ามันจะสวยมากกว่านะครับ และตัวตำแหน่ง พวงมาลัยต่างๆเนี่ย คือโอเคเขาไม่ได้เปลี่ยนพวงมาลัยให้ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาเดินด้ายแดงหรือว่าด้ายน้ำเงิน หรือว่ามีขีดตัดต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็น M มากขึ้นน่ะ อันนี้จะทำให้รถเนี่ยดูมีความแตกต่างมากกว่าตัวซีรีส์สามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นข้อติแล้วกันนะครับ เพราะว่า โดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเราต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นเป็นล้านนะครับ มันก็ควรจะได้อะไรมากกว่านี้นะครับอ่ะในส่วนของเรื่องออปชันต่างๆเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้ออปชันต่างๆของตัวรถเนี่ยเหมือนซีรีส์ห้าตัวท็อปเลยนะครับ เรียกว่าใส่แบบจัดเต็มทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keep Adaptive Cruise Control ปรับตั้งได้ Blind Spot หรือว่าการช่วยเหลือต่างๆภายในรถนะครับ จะถอยเองจอดเองเนี่ยทำได้หมดเครื่องเสียงก็ได้เป็น Harman Kardon นะครับ เรียกว่าครบครันทุกๆอย่างนะครับ ตัวนี้ใส่ให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ และในส่วนของเบาะหลังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ อ๋อ แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างเดียวเลยนะครับ ที่ชัดเจนก็คือตัว belt ท่านเองนะครับ เพราะ belt เนี่ยก็เป็นคลิปสีแดงฟ้านะครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นตัว M นั่นเองนะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ มีซันรูฟกระจกตัดแสง กระจกด้านข้างก็ตัดแสงเช่นเดียวกันครับ แต่ด้านซ้ายก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ ฟังก์ชันอย่างที่บอกนะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันแล้วครับ ก็โหมดการขับขี่ก็มีทั้ง Sport Comfort Eco แล้วก็ Adaptive นะครับ ก็มี Auto Hold Brake หรือว่าเป็นตัวต่างๆเนี่ยกล้อง หรือเป็น iDrive ต่างๆนะครับ ก็ปรับตั้งที่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เกียร์เป็นไฟฟ้ามาจาก แซด เอฟ นะครับแปด speed นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับ จอก็เป็นแบบ touch screen นะครับ ด้านตรงกลางนะครับ ตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยก็เป็นจอแล้วก็มีสัญลักษณ์ สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ ก็บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแรงนั่นเองนะครับ และในส่วนต่างๆนี่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็ในส่วนฟังก์ชันนะครับที่ผมชอบมากๆสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย ในความรู้สึกผมก็คือมันจะเป็นเรื่อง gadget นะครับ คือเขาสามารถแบบเพิ่มลดเสียงหรือว่าการที่เนี่ยครับทำมือในการเพิ่มลดเสียง
ก็คงจะไม่ทัน ฉันเลยขอเธอช่วย ช่วย
มันเป็นเรื่อง gadget นะครับผมในความรู้สึกผมผมว่ามันมีความทันสมัยหรือเป็นลูกเล่นของ บี เอ็ม นั่นเองนะครับ แต่ว่าถามว่าหน้าตาเนี่ย คือถ้าเทียบกับค่ายคู่แข่งอย่าง Mercedes เนี่ย คือโดยรวมของ Mercedes เนี่ยมีความล้ำสมัยมากกว่า แต่ฟังก์ชันการเข้าถึงหรือใช้งานเนี่ย บี เอ็ม อ่ะผมเรียกว่าผมชอบนะครับ คือมันใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ คือสมมติเช่น ระบบความปลอดภัยรอบๆตัวรถนะครับ คือสามารถกดปุ่มตรงนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเข้าฟังก์ชันได้เลยนะครับ เลือกว่าจะใช้งานมันหรือเปล่า หรือว่าเนี่ยปรับตั้งว่าเป็น on หรือ off นะครับ ก็คือปรับได้แค่ปุ่มเดียว คือไม่ต้องไปนั่งเข้าไปโหมดข้างในนะครับ และอ๋ออีกอย่างนะครับ กับโหมด การขับขี่แต่ละโหมดนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือสามารถปรับแยกลงไปลึก เช่นเป็น standard ที่เขาเซตปรับตั้งมาจากโรงงาน หรือว่า Sport Plus ก็คือ Sport Plus ที่มันเหนือขึ้นไปอีก Individual ก็คือเรามีการจัดการกับระบบได้นะครับ คือสามารถเป็นสปอร์ตแต่ช่วงล่างเราอยากให้เป็น Eco ก็ได้นะครับ เครื่องยนต์สปอร์ตตัวนี้ก็สามารถปรับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive นะครับ ก็ปรับตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ในโหมดย่อยของเขาเนี่ย มันสามารถปรับเซตเป็นของส่วนตัวเราได้ด้วยทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่สปอร์ตครับผม และส่วนของ Eco Mode นะครับ ก็สามารถปรับได้ก็คือตั้งแต่ Standard Individual ก็ Individual นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือเป็นเครื่องยนต์ที่ขับแบบเรื่อยๆ ใช้งานในเมือง แต่ว่าเราต้องการช่วงล่างที่มันแข็งหรือ firm ขึ้นเนี่ย เราสามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เช่นบางทีแอร์เนี่ย เขาอาจจะลดทอนให้มันแบบเบาลง คือดึงพลังงานน้อยลงนะครับ แล้วมันจะทำให้ร้อน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถปรับตั้งแอร์ให้มันเย็นขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าเราสามารถปรับเป็นส่วนตัวของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วโหมดสุดท้ายนะครับกับโหมด Adaptive นะครับ ก็คือ รถเขาอาจจะเรียนรู้กับผู้ขับขี่ แล้วก็ปรับตั้งหรือปรับเซตต่างๆ ให้เข้ากับผู้ขับนะครับ ว่าเราเป็นคนสไตล์ขับแบบไหนนะครับ เช่นขับเร็วหรือว่าขับช้านะครับ รถก็จะปรับให้เข้ากับเรา โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวรถนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เนี่ยเราพูดมาเยอะแล้ว เราไปลองขับกันดูดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้จะมีสมรรถนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราไปลองกันดูครับ ครับผมเราก็มาทดสอบลองขับขี่กันดูนะครับกับ สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ แน่นอนครับกับเครื่องยนต์ของเขาเป็น หก สูบแถวเรียงเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ก็พร้อมกับเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed นั่นเองนะครับ ก็ถามว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ มันเป็นบล็อกที่อยู่ใน แซด สี่ กับตัว Supra นะครับ แน่นอนพอมันอยู่ในบอดี้ที่เป็น Sedan นี้นะครับ คือถ้าดูภายนอกก็เหมือนซีรีส์สามปกตินะครับ ดูไม่มีอะไรแต่ว่าแฝงไปด้วยความแรงนะครับ เพราะว่าความแรงของเขามีแรงม้าถึง สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เรียกว่าเหลือเฟือกับรถใช้งานอย่างนี้มากๆเลยนะครับ และในส่วนของโหมดแต่ละโหมดนะครับ กับการขับขี่ของเขาเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอ่ะอยู่กับเขาแล้วผมได้ทดสอบมาบ้างแล้วนะครับ บางส่วนก็คือ โหมดเช่นอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Eco Mode ปกตินะครับ ปรับ คือแต่ละโหมดเนี่ย ข้อดีอย่างคือมันสามารถ adjust หรือปรับเป็น individual แต่ละโหมดได้ด้วยนะครับ ทำให้ สมมติผม Eco แต่ผมอยากได้ช่วงล่างกับพวงมาลัยที่มันแข็งขึ้นเงี้ย ผมก็สามารถปรับได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าตัวรถเนี่ย คือมันเงียบมากนะครับ คือมันไม่ได้มีเสียงอะไรที่แบบ คือเหมือนใช้งานปกติได้นะครับ แต่โดยสไตล์ช่วงล่างของ บี เอ็ม กับพวงมาลัยนะครับ คือมันมีความแข็งแล้วก็ หนืดอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันเป็นจุดเด่นในการขับขี่ที่รู้สึกว่ามันสนุกสนานนะครับ แต่ว่าก็แอบแบบว่าคือพอซีรีส์ยางมันบางนะครับ เวลาตกหลุมหรือตกท่อบ้านเราเนี่ย มันก็แอบเสียวๆนิดนึงครับ แต่ว่า โดยช่วงล่างที่มันมีความแน่นหนึบของตัว บี เอ็ม เนี่ยทำให้รู้สึกได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันมีความแตกต่างของแต่ละโหมดเลยนะครับว่าถ้าเป็นโหมดที่มันปรับช่วงล่างให้เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ไม่ได้เป็น comfort เนี่ย comfort เนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลขึ้น แต่ไม่ได้นุ่มจนย้วยนะครับ คืออันเนี้ยจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มกว่าปกติ แต่พอเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทดลองให้ดูนะครับ ก็ผมมาอยู่ในโหมด Eco ในการขับขี่ แต่ว่าปรับช่วงล่างเป็นแบบสปอร์ตนะครับ พอปรับแบบสปอร์ตแล้ว ถามว่าขับได้ไหมตึงตังไหม ผมบอกได้เลยนะครับ คือสำหรับสไตล์ผม ผมรู้สึกว่าผมชินกับช่วงล่างแข็งๆอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างมาก แต่ว่าเวลารอยต่อถนนหรือว่าจุดยุบต่างๆเนี่ย คือเรารู้สึกได้เลยว่ามันจะสะเทือนขึ้นนิดนึงนะครับ แต่พอเป็นปรับเป็น comfort ปุ๊บ ความตึงตังเนี่ยมันก็จะเบาน้อยลง แต่ก็ยังให้ความมั่นคงในการขับขี่นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มไล่ทีละโหมดเลยแล้วกัน กับโหมด Eco เนี่ย คืออันเนี้ยมันจะชัดเจนในเรื่องหลาย ๆ อย่างที่มันปรับที่ไม่เหมือนกันครับ ถ้าปรับแบบ standard เลยเนี่ย ที่เขาปรับตั้งมาจากโรงงานเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นโดนเซตแบบเหมือนกึ่ง ๆ ให้นุ่มให้เครื่องยนต์แอร์ต่าง ๆ เนี่ยโดนลดทอนลงมาทำให้การขับขี่เนี่ยเน้นในเรื่องการใช้งานแบบในเมืองขับไปเรื่อย ๆ คือถามว่า Eco คันเร่งเป็นไง คันเร่งเนี่ยมันจะหน่วง คือเนี่ยผมต้องกดถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย รถถึงจะพุ่งขึ้นไป เรียกว่าเขาจะหน่วงคันเร่งไว้เป็นเรื่องหลักๆนะครับ กับเครื่องยนต์ที่โดน drop ลงมา เสียงทงเสียงท่อเนี่ยก็จะเบาแล้วก็เงียบลงนะครับ และในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะมีการเรียกว่า drop คอมแอร์ลงทำให้มันไม่เย็นเท่าที่ควรนะครับ อันนี้รถคันนี้เป็นรถทดสอบไม่มีฟิล์มเนี่ย ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้างร้อนทีเดียวนะครับ อ่ะ ผมมาลองปรับ comfort กันดู พอปรับ comfort ทุกๆอย่างนะครับ คือหน้าจอก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ คือหน้าจอแรกเป็น Eco ก็สีฟ้า อันนี้ก็ออกสีส้มๆนะครับ เป็น Comfort Comfort เนี่ยก็แน่นอนครับ เป็นโหมดกลางๆที่ทุกครั้งเวลาเราดับเครื่องสตาร์ทรถใหม่เนี่ยเขาก็อยู่ Comfort ให้ปกติเลยครับ คือเขาคำนวณแล้วว่า Comfort เนี่ยเป็นโหมดที่ใช้ปกติกับชีวิตประจำวันนะครับ คือคือแอร์ก็เย็นปกติ ช่วงล่างก็ปรับแบบนุ่มนวล เครื่องก็กลางๆนะครับ เสียงเครื่องจะดังขึ้นมานิดนึงทุ้มๆ คือคันเร่งไม่ต้องกดลึกเท่ากับตัว Eco นะครับ อันนี้ก็จะขับง่ายกว่าก็คือเรียกว่าใช้งานปกติใช้งานประจำวันได้เลย แล้วก็มาอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่จะทดสอบให้ดูกับโหมดสปอร์ตนั่นเองครับ สปอร์ตนี่ก็มีทั้ง standard ที่เขาเซตมาตั้งแต่โรงงาน แล้วก็ Sport Plus นั่นเองนะครับ คือ Sport Plus ก็ถือว่าสูงสุดแล้ว มีตัด traction ออกเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เพื่อลง track ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปรับทุกอย่างแข็งหมดนะครับ คือตั้งแต่ช่วงล่างพวงมาลัย เครื่องยนต์นี่ก็เรียกว่าทำกำลังสูงสุด และเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ คือไม่ต้องคุยกัน เพราะว่าถือว่าต้องทำความเร็วนะครับ เกียร์เนี่ยก็จะ shift เร็วขึ้น พร้อมกับเกียร์เนี่ยก็จะรอรอบค่อนข้างสูงนะครับ คือเนี่ยผมกว่าจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยรอบก็จะกวาดไปถึงประมาณ สามพัน สี่พัน รอบนะครับ กว่าจะเปลี่ยนหนึ่งเกียร์นะครับ อันนี้คาอยู่ที่ แปดสิบ ก็เกียร์นี่ก็อยู่ประมาณเกียร์สี่นะครับ เรียกว่าสูงมากๆนะครับ แต่ว่าคืออันนี้เป็นข้อดียังไงก็คือ เรียกว่าพร้อมใช้งานในการขับขี่นะครับ คือกระแทกคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ยกด คือไม่มีคำว่ารอรอบครับ แล้วอ๋อ และที่สำคัญเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนไปเลย คือเสียงท่อเนี่ยมี backfire เล็กๆนะครับ คือเหมือนตีกลองรัวๆแบบทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยหรือ shift เกียร์ลงเนี่ยจะมีตึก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 ตลอดเลย อันนี้เรียกว่า พร้อมที่จะแบบทะยานหรือออกอย่างเต็มที่นะครับ และด้วยการที่มันเป็นขับสี่เนี่ยรถมันยิ่งขับขี่ได้แบบ คือกระแทกคันเร่งไปทุกครั้งเนี่ยออกตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะพูดถึงเรื่องออกตัวเดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยกับโหมด Sport Plus กันดูนะครับ ว่าตัวเลขอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับผมเรามาลองโหมด Sport Plus กันเลยนะครับศูนย์ถึงร้อยดูว่าตัวเลขจะประมาณเท่าไหร่ครับ อย่าลืมครับ คันนี้มันเป็นรถขับสี่ผมขับแบบบ้านๆเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ห้า แปด หนึ่งร้อย ผมบอกได้เลยครับ ตัวเลขออกมาดีต่ำกว่า ห้า วิแน่นอนครับ โดยการออกที่แบบ อันนี้คือผมออกแบบธรรมดานะครับ คือหมายความว่าไม่ได้มี launch control หรือแบบอะไรเลยแค่แตะเบรกเท้าซ้าย เหยียบกดคันเร่งเท้าขวาออกไปเลย คือรถเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นขับสี่ครับ คือการออกตัวเนี่ย ค่อนข้างดีมากๆนะครับ คือเรียกว่ามันทันใจมากกว่ารถที่เป็นเพียงแค่ขับหลังหรือว่าขับหน้านะครับ การออกตัวเนี่ยเหมือนแบบเราตะกุย ไปทั้งสี่ล้อเนี่ยเรียกว่าช่วยของตัวรถเนี่ยดีมากๆนะครับ อ๋อและอีกอย่างนะครับ คือตัวรถเนี่ยคันนี้ก็มี Heads Up Display นะครับทำให้ง่ายต่อการเห็นตัวเลขนะครับ เราไม่ต้องมาคอยมองจอเลย นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นสำหรับตัวซีรีส์สามตัวนี้นะครับ แล้วข้อดีของเครื่องยนต์นะครับ พอว่ามันมีสมรรถนะที่ดีแรงบิดสูงๆเนี่ยครับ เนี่ยวิ่งลอยๆอยู่ เก้าสิบ จะเร่งแซง ไป คือ แป๊บเดียวมัน หนึ่งร้อยสามสิบ ละ คือทุกอย่างเนี่ยรถอ่ะ คือเราแทบไม่ต้องยุ่งอะไรนะครับ คือเขาจัดการให้เองหมดเลย และด้วยพวงมาลัยที่ค่อนข้างหนักนะครับ สไตล์ บี เอ็ม รถเนี่ยเป็นแบบขับสี่เนี่ยเขาจะถ่ายน้ำหนักตลอดเวลานะครับ คือสมมุติเราเข้าโค้งล้อหน้าทั้งสองล้อนะครับ ก็จะปั่นไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นการคำนวณของตัวรถนะครับ เพื่อให้มีการขับขี่ที่ปลอดภัย แล้วก็มีการเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบ X-Drive ของตัว บี เอ็ม ที่ค่อนข้างฉลาดทีเดียวนะครับ และการเร่งแซงต่างๆเนี่ย ผมถือว่าคันนี้ทำได้ดีมากๆครับ การเก็บเสียงอีกอย่างหนึ่งนะครับ เออ คืออันเนี้ย ดูเป็นรถซิ่ง แต่ว่าในคราบรถพ่อบ้านเนี่ย คือการเก็บเสียงเขาก็ทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ความเร็วเนี่ย ระดับร้อยกว่าเลยนะครับ คือร้อยสาม ร้อยสี่ไปแล้วเนี่ย ลมถึงจะเข้า คือถ้าร้อยต้นๆเนี่ยคือเรียกว่าเงียบเลยนะครับ และในส่วนของช่วงล่างนะครับ อันนี้ผมเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ คือเขาชัดเจนมากๆเลยนะครับ กับโหมดที่มันเป็นปอกช่วงล่างแบบสปอร์ตเนี่ย คือมันแข็งแล้วมันก็เอาอยู่ในเวลาเราเลี้ยวโค้งหรือว่าเราเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ย เรารู้สึกว่ามั่นใจสำหรับรถคันนี้มากๆเลยนะครับ และเราก็ถ้าเกิดแบบเราอยากใช้งานปกติเราปรับเป็น comfort ละให้มันนุ่มเนี่ย คือมันก็ยังให้การตอบสนองที่เรียกว่าดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าพอช่วงล่างนุ่มแล้ว มันจะมีการเกาะถนนที่แย่ลง คือในความรู้สึกผมมันแค่เป็นช่วงล่างที่นุ่มขึ้นทำให้เราขับขี่ในชีวิตประจำวันอ่ะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลยสำหรับตัว บี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตัวนี้เลยนะครับ และอีกอย่างครับคือในแต่ละโหมดของเขาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากๆนะครับ กับการขับขี่อ่ะคือตั้งแต่เสียงเครื่องยนต์และที่มันปรับเปลี่ยนช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนพวงมาลัยปรับเปลี่ยนเนี่ย คือดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานที่เป็น daily use จริงๆนะครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยเนี่ยผมปรับเป็น comfort ปกติใช้งานเนี่ย เนี่ยเวลาจะกดคันเร่ง คือมันชูดออกไปเร็วมาก คือแป๊บเดียวมันเนี่ยเมื่อกี้ผมขับอยู่เก้าสิบมันมาร้อยสิบละโอ้บางคนอาจจะบ่นว่าแบบมีไว้ทำไมมันไม่สามารถใช้อะไรได้ แต่ว่าถ้าคิดดีๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมเร่งแซง มันทำให้ถ้ามันเป็นถนนเส้นเดียวหรือเลนเดียวเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ และการเปลี่ยนเลนของเขาเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนแบบ มันไปตามพวงมาลัยที่เราควบคุมได้แน่นอนนะ เป็นจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่องนะครับ พร้อมทั้ง อ่า คันนี้มีอะไรครับ มันมี Cruise Control ที่เป็นแบบ Adaptive อะครับ ผมตั้ง Cruise ให้ตามรถคันหน้าไป คือเขาจะเบรกหรือว่ามีรถตัดยังไงเนี่ย มันก็สามารถปรับเปลี่ยนเองอัตโนมัติ อันเนี้ยเวลาเราวิ่งทางไกลก็ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราลดอาการเหนื่อยล้าในการขับขี่ด้วยเช่นกันนะครับ ในในส่วนของตัวรถคันนี้ ถ้าถามผมว่าในกลุ่มเนี้ยเขาทำมาชนกับอะไร ผมบอกได้เลยมันชนกับ ซี สี่สิบสาม โดยตรงนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทาง Mercedes อ่ะมีเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกันเช่นกันนะครับ คันนั้นก็จะเป็นตัว วี หก อ่า ตัวนั้นแรงม้าก็ไม่ได้แตกต่างกันกับตัวนี้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่บุคลิก character ของตัวรถเนี่ยแน่นอนครับตัวเบนซ์เนี่ยจะมีความนุ่มนวลมากกว่า แต่ตัว บี เอ็ม เนี่ยจะเน้นเรื่องสมรรถนะที่มากกว่า และฟังก์ชันภายในเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีความแบบมีความหรูมีความทันสมัยมากกว่าด้วย character รถที่เขาเริ่มเปลี่ยนไปแบบเป็นยุคใหม่ละยุคดิจิตอลแต่ตัว บี เอ็ม เนี่ยยังเป็นอนาล็อกบ้างนะครับบางส่วนส่วนใหญ่เลยดีกว่า แต่ว่า ความที่เป็นอนาล็อกเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีคือการเข้าถึงหรือการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ปุ่ม shortcut ต่างๆที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยและเข้าถึงเนี่ยเรียนรู้ได้แบบค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็มี gadget เล็กๆน้อยๆเนี่ยคือถามว่ายังมีความทันสมัยไหมมี เรียกว่า ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าหน้าตาแบบไหน look หรือการขับขี่แบบไหนเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันเลยสำหรับตัว Benz และ บี เอ็ม นะครับและในส่วนของ บี เอ็ม เนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนซื้อรุ่นนี้นี่เอาไปทำต่อแน่นอนครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังมองว่าควรจะไปตกแต่งเพิ่มเช่นในเรื่อง ใส่แบบเป็น part ที่เป็น Kevlar เพิ่มขึ้นนะครับตัวรถเนี่ยทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ชอบความแตกต่างในการขับขี่อยู่แล้วแน่นอนครับอันนี้เป็นจุดเด่นและ character ของตัว บี เอ็ม แน่นอนนะครับ ก็ในครั้งหน้านะครับจะมีรถอะไรใหม่ๆนะครับที่มาให้ติดตามชมหรือทดลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆ ดูกันอีกครั้งนะครับแต่สำหรับตัว บี เอ็ม คันนี้นะครับกับค่าตัวของเขาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสี่ล้านมีทอนหมื่นหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครเนี่ยมองหารถที่มี character ที่ว่าใช้งานได้ทุกวันและพร้อมกับพละกำลังที่ performance ที่ดีนะครับ บี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับจากเพจ Autospinn ครับสวัสดีครับ